สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CookinTV นะคะ วันนี้เนี่ยเฟิร์นมีเมนูของหวานที่ทำง่ายมากๆ เพียงแค่เรามีกระทะในการทำเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นได้กระทะใบใหม่มานะคะ เป็นกระทะที่ต้องบอกว่าใบใหญ่มากนะคะนั่นก็คือตัวกระทะของ Korea King ค่ะ รุ่น Gold Series ที่สำคัญเนี่ยถึงจะใหญ่แค่ไหนก็จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ นั่นก็คือมีความเรียบลื่นนะคะ แล้วก็สามารถผัดได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเลยนะ ซึ่งเหมาะกับเมนูของหวานของเราในวันนี้นั่นก็คือเมนูเครปเย็นนมสดนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เริ่มต้นนะคะ เราจะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เก้าสิบ กรัม พร้อมกับผงฟูครึ่งช้อนชาลงไปนะคะ ทำการร่อนลงไปในชามนะ แล้วก็พอร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รอพักเอาไว้ก่อนเนาะ เตรียมถ้วยผสมใบใหม่นะคะ ตอกไข่สองฟองลงไปนะ เราจะใช้ทั้งฟองเป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเทน้ำตาล ยี่สิบห้า กรัมลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะคะพอเติมลงไปแล้วเนี่ยก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดีแล้วเติมนมสดอีก สองร้อยห้าสิบ กรัมลงไปนะคะ คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ตัวแป้งนะคะ ที่ทำการร่อนเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ลงไปนะ โดยที่แป้งที่เราร่อนนะคะ เราจะแบ่งใส่ทั้งหมดสองครั้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันทั้งสองครั้งเลยนะคะ มันอาจจะคนยากนิดนึงนะทุกคน คือมันอาจจะเป็นก้อนนิดนึง อันนี้ในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นก้อนเนี่ย ในตอนสุดท้ายเพื่อนๆอาจจะสามารถกรองตัวแป้งเครปอีกทีนึงก็ได้นะคะ แต่ของเฟิร์นเนี่ยคือไม่ ไม่ได้กรองนะ ก็ทำการคนให้มันละลายให้หมดนะคะ พอละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใส่ตัวเนยละลายอีก ยี่สิบห้า กรัมลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเนี่ยก็นำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะพอครบเวลานะคะ ก็เอามาเทใส่ในกระทะ Korea King ของเราได้เลย ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เปิดเป็นไฟกลางนะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ทำการแบบแผ่ให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้ด้านหนึ่งมันเริ่มสุก คือสีมันจะเปลี่ยนเป็นเข้มๆแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยก็คือมันง่ายมากทุกคน คือเราก็แค่ใช้ตัวไม้พายยางนะคะ หรือตะหลิวที่ทาง Korea King อ่ะเขามีแถมมาให้กับไม้พายอีกอันนึงก็ได้เอาไว้ช่วยกัน เพราะถ้าถ้าใครไม่ถนัดอย่างเฟิร์นเนี่ยไม่ค่อยถนัดก็จะใช้สองอันนะ ค่อยๆทำการพลิกกลับด้านแบบนี้เลย แล้วก็ที่เหลือคือมันก็จะไม่ติดกระทะเลยทุกคน เนี่ยมันก็จะแบบหลุดหลุดหลุดร่อนๆอย่างเงี้ยใช่ปะ พอร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ ตอนแรกเฟิร์นยกไม่ถนัด เฟิร์นก็เลยใช้วิธีการเอากระทะเทลงมาใส่จานแบบนี้เลย คือมันหลุดออกมาเลยทุกคน คือมันไม่ติดกระทะเลย ซึ่งอยากให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือมัน flip มากเนี่ย เฟิร์นทำการอันเนี้ยคือพลิกกลับด้านแล้วนะคะ เนี่ยทำให้ดูอีกทีนึงนะ ว่ามันร่อนขนาดไหนนะทุกคนเห็นปะมันไม่ติดกระทะเลยนะ ซึ่งพอเฟิร์นอะลองเอาเขย่าดูให้ทุกคนดู คือมันลื่นจริงๆ ลื่นมาก แล้วก็ดูแบบง่ายไปหมดเลย เฟิร์นก็เลยโอเค ไหนๆก็ลื่นหลุดขนาดนี้แล้วก็เลยยกไอตัวถาดของตัวแป้งเครปของเรานะคะ ที่ที่เราเตรียมเอาไว้นะ ทำการยกแล้วก็เทลงมาเลยแล้วกัน มันง่ายดีนะคะ ก็คือง่ายๆอ่ะมันร่อนติดกระทะแบบนี้เลย เอาล่ะมาถึงการใส่ไส้ในวันนี้เนี่ยเฟิร์นนะคะ จะเริ่ม ทำการหยิบแป้งเครปเย็นของเราที่เราทำการทอดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่เป็นตัวไส้นูเทลล่าค่ะ อันนี้คือเพื่อนๆจะสามารถใส่เป็นตัววิปปิ้งครีมก็ได้นะ แต่วันนี้เฟิร์นขอเลือกเป็นนูเทลล่าละกัน คืออยากกินอะไรที่มันหวานๆนิดนึงนะ ส่วนตัวไส้ผลไม้นะคะ วันนี้เฟิร์นเลือกมาสามอย่างนะคะ เฟิร์นก็จะใส่เป็นตัวกล้วยนะคะ ลงไปนะ ตามด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ อันนี้คือเด็ดชอบมาก มันเพิ่มวิตามินซี มันตัดกับความหวาน คือมัน มันคือมันโอเคมากทุกคน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆพับนะคะ ตัวแป้งเครปนะคะ เข้าหากันแบบนี้เลย เป็นการห่อแบบทรงแบบเป็นทรงกระบอกนิดนึงนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการจัดจานกันค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าหน้าตาน่ารับประทานมากๆนะคะ เราก็จะหยิบไอ้ตัวแป้งเครปเนี่ยไปจัดจานกัน โดยที่พอเราเอาไปเรียงกันแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเรียงตัวผลไม้ลงไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ยังไม่ลืมบีบตัวนูเทลล่าเพิ่มลงไปอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้น แล้วก็โรยปิดท้ายด้วยไอซิ่งแบบนี้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเครปเย็นนมสดของเราวิธีทำก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ใช้กระทะแล้วมีตัวเลือกของกระทะดีๆ อย่าง Korea King เนี่ยมาใช้นี่ก็คือบอกได้เลยว่าใช้งานได้สะดวกสบายมาก เนื่องจากว่าตอนที่เราอะเทแป้งลงไปพอแป้งเริ่มสุกนะคะ ตอนแรกก็กังวลอยู่เหมือนกันว่ามันจะติดกระทะหรือเปล่า แต่ผลที่ได้คือมันลื่นมากทุกคนตอนที่เราเอาไม้พายแสะลงไปแล้วก็กลับด้านอะพอมันพลิกกลับด้านแล้วมันจะมีความฟลิปของตัวแผ่นแป้งเครปนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นกันคือมันไม่ติดกระทะเลยแล้วทำได้ง่ายมาก ที่สำคัญพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะวิธีการทำความสะอาดก็ง่ายจริงๆเนื่องจากมันไม่มีอะไรติดกระทะเนอะเราก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายสุดๆไปเลย อันนี้เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Korea King รุ่น Gold Series ตัวนี้เหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้กระทะตัวนี้ไปใช้ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์ช่องทางติดต่อซื้อขายไว้นะคะ ใต้ description นี้นะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม channel ของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย